สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้ป้ามาอัปเดตอันต้นชะอมของป้าให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าป้าปลูกเป็นจั่งใดแน่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ แตกใบแตกยอดหลายแล้วเนาะค่ะ ชะอมค่ะ แตกใบแตกยอดค่ะ แตกใบแตกยอด โอ้ งามค่ะ งาม งามหลายเนาะค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ แตกใบแตกยอดหลายแล้วค่ะ เกือบหมดทุกต้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ เกือบหมดทุกต้นแล้วเนาะค่ะ จากคนบ่เคยเฮ็ดการเกษตรค่ะ ป้าบ่เคยเฮ็ดการเกษตร ป้าบ่เคยปลูกอิหยังเลยค่ะ ป้าลูกชาวนาเต็มขั้นเนาะค่ะ นี่ต้นบักหุ่ง <laughs> กำลังสิติด กำลังสิเป็นค่ะ ดินเฮาบ่แม่นดินดี เป็นดินทรายจ้ะ ก็เลยช้าแน่เนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ ค่ะ ป้าลูกชาวนาเต็มขั้น แต่บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ นี่ ปลูกชะอม ได้แตกยอดแตกกองามปานนี้ ป้าก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ ถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้วค่ะ ค่ะ พอใจค่ะ พอใจ พอใจหลายค่ะ พอใจ พอใจเด้อค่ะเด้อ นี่ ต้นบักหุ่ง เพิ่นก็แตกใบแตกยอด ต้นบักหุ่งก็ได้ กำลังสิตั้งต้นเนาะค่ะ ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ 60 ต้นค่ะ 60 ต้นก็กำลังสิสร้างรายได้ให้ป้าแล้วค่ะ อย่างน้อยได้มื้อละ 100 ก็ยังดีเด้ค่ะเด้ ได้มื้อละ 100 ก็ยังดี ป้าก็พอใจค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ยังบ่ทันได้แตกเนาะค่ะ ค่ะ บ่ทันได้แตก เดี๋ยวเพิ่นก็สิแตกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแตก ป้าก็ยังแบบเลือกต้นเลือกกอยังบ่เป็นค่ะ ทีนี้เฮาก็สิเลือกเป็นเลือกนั่นแล้ว นี่ค่ะ นี่ มาเบิ่งด้านหลังค่ะ นี่ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักหุ่ง ต้นบักหุ่งก็กำลังสิตั้งต้นชีวิตใหม่ของเพิ่นได้ จากเพิ่นเคยอยู่ดินดำดินดี ทีนี้เพิ่นก็มาอยู่ดินทราย เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็ปรับโตเพิ่นเต็มที่คือกันค่ะ ต้นบักหุ่ง ป้าก็ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นอยู่ค่ะ นี่เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ แตกกอแตกยอด อันนี้เป็นหมู่ใหม่ที่เอามาปลูกเด้ค่ะนี่ 50 ต้นหลังค่ะ 50 ต้นหลังค่ะ 50 ต้นหลังก็แตกกิ่ง แตกก้านออกมาแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ป้าก็ดีใจ ป้าก็ภูมิใจแล้วค่ะ ว่าป้าเฮ็ดได้ นี่ค่ะ กำลังแตกกิ่งแตกก้านแล้ว แตกออกนำตาค่ะ นี่ ค่ะ เพิ่นก็พากันแตกออกนำตา ค่ะ ป้าดีใจเด้ค่ะ ดีใจว่าเจ้าของเฮ็ดได้ บางต้นก็ยังบ่ทันได้แตกเนาะค่ะ เฮาต้องให้เวลาเพิ่นแหน่ค่ะ ให้เวลาเพิ่นค่ะ แต่ต้นบักหุ่งต้นนี้ ป้าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่รอดปลอดภัยบ่ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น อยู่ก็เอา บ่อยู่ก็ไปเท่านั้นล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่ 50 ต้นหลัง เพิ่นก็พากันแตกกิ่ง แตกก้านออกมาแล้วเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ กำลังสิแตกก็มีค่ะ บ่ทันได้แตกก็มีอยู่ แต่มีน้อยค่ะ นี่ ต้นนี้ บักหุ่ง โอ้ย บ่ฮู้สิยังบ่ยัง เอ้า บ่ยังก็บ่เป็นหยัง บ่ว่ากันค่ะ นี่ อีก นี่ 50 ต้นหลังเนาะค่ะ นี่ นี่ เห็นบ่ค่ะ กำลังแตกกิ่งออกนำตาเพิ่นแล้วค่ะ แตกกิ่งแตกก้าน ภูมิใจค่ะ ดีใจหลาย ที่ถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ ประสบผลสำเร็จในการทำเกษตร ปลูกชะอมเนาะค่ะ ป้าภูมิใจหลาย ดีใจค่ะ ดีใจคัก ดีใจแน่ ค่ะ ว่าเจ้าของเฮ็ดได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ ว่าเจ้าของเฮ็ดได้เนาะค่ะ ดีใจคัก ภูมิใจเด้อค่ะ เฮาเฮ็ดอีหยังลงไป ปลูกลงไปจั่งซี้ เฮาก็รอผล รอวันนี้ ที่ของผลิตผลเฮาจะนั่น นี่ต้นน้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าก็ ป้าก็ว่าเพิ่นก็สิติดแล้วล่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีสามต้นค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชม และเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามให้ป้าค่ะ ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ